You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same.
สวัสดี ค่ะสวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญแนวกระบะนะคะทำกินแนวกระบะใช้ในครอบครัว แต่ราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะคะ วันนี้พบกับ Toyota Vigo เครื่อง 2.7 นะคะ ตัวหน้าแชมป์แล้วนะ ปี 2015 ค่ะ Smart Cab เปิดแคปได้สะดวกสบายนะคะ Open Cab นะคะ ในราคา 289,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิต ด้านหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะ น่าจะสวยนะคะ น่าจะดูหล่อขึ้นมาขยับจากวีโก้ตัวเก่าขยับขึ้นมานะคะ กว้างไหมคะ กว้างเนาะขึ้นลงสะดวกสบายนะคะลำโพงฟังเพลงเพราะ นะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องใช้มือหมุนนะตัวนี้นะคะ เบาะหนังเรียบร้อยสวยงาม สวยงามนะคะ ลูกค้า สวยงามนะคะแอร์แบ็กคู่นะคะ รุ่นนี้ตัวนี้แอร์แบ็กคู่แล้วตัว safety รถสวยๆ ใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ความกว้าง OR นะคะ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ คุณจะขนของบนกระบะก็ได้ คุณจะไปรับจ้างก็ได้ คุณจะไปใส่หลังคาขายของก็ได้ คุณจะทำอะไรก็ได้ และที่แน่ๆ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.7 เบนซิน ติดแก๊ส LPG ไว้ใต้ท้องรถอย่างดี คุณลูกค้าประหยัด อันเนี้ยกระบะใหม่ๆเลยนะคะแม็กไรเดอร์ใหม่ๆเลยค่ะลูกค้า แม็กไรเดอร์ใหม่ๆเลยค่ะ สวยงามนะคะ บันไดขึ้นนะคะ ใหม่นะคะ ของใหม่หมดเลย โฉมปี 2015 หน้าแชมป์แล้วนะ คันนี้หน้าแชมป์แล้วนะคะ สวยๆอย่างนี้นะ 289,000 บาท 289,000 บาทแพงไปไหมไม่แพงนะคะ คันนี้ไม่มีผิดหวังค่ะลูกค้า 5,000 กว่าบาทคุณจะส่งไม่ไหวเลยเหรอสองผัวเมีย เอาไว้รับลูกไปโรงเรียน เอาไว้ไปค้าไปขายค่ะ ขนของนะคะ ได้เลยค่ะยินดีมากๆเลยกับลูกค้านะคะ ที่อยากมีรถเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่าจะซื้อให้ลูกน้องขับก็ไม่ผิดหวัง เพจของเขานะคะมอกนะคะ เรียบร้อย แต่สวยๆอย่างนี้ หาที่ไหนได้ไหม หาไม่ได้แล้วค่ะลูกค้าต้องที่นี่ที่เดียวแล้วนะคะ 086-315-9977 มองความสวยของเขาสิคะ ความสวยของเขาระดับนี้กับราคาแค่นี้ ใครอยากได้รีบทักพี่ขวัญมานะคะ กับ Toyota Vigo Champ นะคะ เครื่อง 2.7 นะคะ ตัว J นะ รักปี 2015 นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ Open Cab นะ เปิดแคปได้ 289,000 บาท สวยค่ะ ไม่ใช่ตัวมือหมุนนะ ตัวกระจกไฟฟ้านะคะ สวยทั้งคันพี่ขวัญการันตีให้เลยนะคะ พี่ขวัญการันตีให้เลย และถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วแค่โทรหานะ แค่โทรหาพี่ขวัญนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญส่งไฟแนนซ์ให้ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ลองแนะนำเพื่อนบ้านดู ลองแนะนำเพื่อนๆดูที่อยากมีรถใช้นะคะ กับราคาประหยัดมากๆเลย 0863159977 พี่ขวัญค่ะ สวัสดีค่ะ